ในห้างหรูใจกลางกรุงเทพเสียงรองเท้าหนังราคาแพงก้องกังวานบนพื้นหินอ่อนขณะที่หญิงสาวผู้อยู่ในชุดยูนิฟอร์มแม่บ้านกำลังก้มหน้าขัดพื้นด้วยมือเปล่าใครจะคิดว่าเบื้องหลังใบหน้าซีเซียวเปื้อเหนือคนนั้นจะซ่อนความรู้ที่ทำให้มหาเศรษฐีระดับโลกถึงกับหยุดเดินคุณพูดภาษาสเปนได้หรือ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากชายในชุดสูทสุดหรูสีหน้าตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดหญิงสาวเงยหน้าชา้าช้าดวงตา,นาแน่วแน่แม้จะเปื้อนฝุ่นเธอตอบกลับด้วยสำเนียงแปะราวกับเจ้าของภาษาจนทุกคนรอบข้างต้องหันมองอะไรคือความลับของเธอทำไมผู้ชายผู้ทรงอิทธิพลถึงขอพบเธอเป็นการส่วนตัวทันทีความจริงที่ถูกปิดซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผยเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นจากพนักงานและลูกค้ารอบข้างในห้างหรูใจกลางกรุงเทพหญิงสาวในชุดแม่บ้าน ที่เพิ่งพูดภาษาสเปนกับสำเนียงแปะราวกับจบมาจากซอบอนกลับกลายเป็นจุดสนใจของทุกสายตาชายผู้มั่งคั่งในชุดสูทอิตาลีสีกรมแทจ้องมองเธอด้วยสายตาไม่ละไปไหนมาดัวแซลวูสฟรอนเซสเขาถามซ้ำด้วยความไม่แน่ใจหญิงสาวยิ้มบางๆพลางปาดเหงื่อที่ข้างแก้มนอนไม่ใช่เจโซเทนเนสเคสเจอพรสวอตรืลองแดนซ์ยูมคู่วนชายคนนั้นเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจคอนแวง คุณหมายถึงสถานสงเคราะหญิงของคาเทลลกหรือเธอพยักหน้าเบาๆก่อนก้นกมลงหยิบถังน้ำขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นขอโทษคดีฉันต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำชั้นสามต่อเดี๋ยวเสียงนั้นดังก้องในถงห้างสรรพสินค้าช่วยโทรหาผู้จัดการของที่นี่ให้ผมหน่อยผมต้องการพบเธอเป็นการส่วนตัวตอนนี้เลยชื่อของเธอคือขวัญเรือน หญิงสาววัย25ผู้มีชีวิตที่เหมือนดินโคลนในสายฝนเธอเติบโตมาในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงในจังหวัดเชียงรายที่บริหารโดยบาทหลวงและแม่ชีคาทลิกแม้จะไร้พ่อแม่และไม่มีทรัพสมบัติแต่ขวัญเรือนกับมีพรสวรรค์นในการเรียนภาษา แม่ชิโรซาริโอซึ่งเคยเป็นนักแปลประจำสถานทูตสเปนมองเห็นประกายความฉลาดของเธอจึงสอนภาษาให้เป็นพิเศษหลังจากเรียนจบมหกขัญเรียนสอบเข้าไม่ได้ในมหาวิทยาลัยเพราะไม่มีเงินพอเรียนต่อเธอลงมาทำงานที่กรุงเทพเพียงเพื่อมีเงินพอส่งให้สถานสงเคราะห์และยังเรียนภาษาสเปนด้วยตัวเองจากหนังสือเก่าที่หอสมุดประชาชนใครเลยจะรู้ว่าแม่บ้านตัวเล็กๆคนนี้เคยอ่านดอนคิโฮเทฉบับภาษาสเปนจนจ,นจบสามรอบชายคนนั้นชื่อว่า เชอราลาโนแซงนักธุรกิจเชื้อสายสเปนไทยที่เพิ่งเดินทางกลับมาบริหารกิจการอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัวในกรุงเทพเขาเติบโตในเมืองบาร์เซโลนาพูดไทยได้เพียงพอประมาณและไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินภาษาสเปนในสำเนียงชัดเจนจากแม่บ้านในไทยเมื่อผู้จัดการห้ามมาถึงเขาต้องยอมตามคำขอของเชราโดยไม่มีทางเลือกเพราะชายคนนี้คือเจ้าของส่วนหนึ่งของตึกนี้นั่นเองขัญเรือนใช่ไหม เชรานั่งอยู่ในแล้วส่วนตัวพร้อมกาแฟาเอสเปรสโซและใบหน้าที่จริงจังคุณเรียนภาษาสเปนมาจากไหนจริงๆกันแน่ดิฉันเคยอยู่ในคอนแวนงที่เชียงรายค้าแม่ชีสอนดิฉันดิฉันแค่ชอบภาษาไม่มีอะไรมากไม่ธรรมดาเลยคุณรู้ไหมคนจบปริญญาตรีหลายคนยังพูดไม่ได้เท่าคุณขวัญเรือเนเงียยไปเธอไม่ได้แสดงท่าทีดีใจหรือเคอะเขินมีเพียงสายตาสงบนิ่งราวน้ำในโอ่งโบราณ เชอรามองเธอนิ่งๆนิ่งแล้วหยิบกระดาษนำบัตรสีงาช้างขึ้นมายืน่นผมอยากให้คุณไปทำงานกับผมที่บริษัทในฐานะผู้ช่วยล่ามถ้าคุณสนใจโทรมานะัดสัมภาษณ์ขวัญเดือนไม่รับในทันทีเธอก้มหน้าเล็กน้อยและพูดเพียงว่าขอบคุณแค่ดิฉันจะคิดดูหลังจากวันนั้นขวัญเรือนกลับมาห้องพักเช่าเล็กๆในซอยเปี่ยวของย่านบางซื่อเธอเปิดดูนำบัตรสีงาช้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับมันคือกุญแจวิเศษสู่อีกโลกหนึ่งบนกระดาษเขียนไว้ว่า เจอราดและนอกสินพรเซรนเมโซเดีออ์กรุ๊ปอาคารทองคำชั้น39โทรศัพท์ 02-XXXX มือของเธอสั่นเล็กน้อยเธอไม่เคยเดินเข้าไปในสำน,นักงานหรูระดับนี้ไม่เคยแต่งตัวแบบนั้นและไม่เคยมีใครพูดว่าอยากได้เธอไปทำงานในฐานะผู้ช่วยมาก่อน เธอหยิบโทรศัพท์มือสองของตนขึ้นมากดเบอร์ช้าๆและวางสายไปสามครั้งก่อนจะสูดลมหายใจลึกๆแล้วกดอีกครั้งเสียงของเลขาสาวตอบกลับด้วยความสุภาพสวัสดีค่ะคุณเชราบอกไว้ว่าคุณจะติดต่อมายินดีมากค่ะนัดสัมภาษณ์วันพรุ่งนี้สิบโมงเช้านะคะเช้าวันรุ่งขึ้นขวัญเรือนใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวที่ยืมมาจากพี่สาวของเพื่อนขากางเกงเก่าไปหน่อยแต่เธอรี่จนเรียบเธอซื้อน้ำหอมราคาถูกขวดเล็กจากตลาดนัดแล้วเดินไปยังตึกสำนักงานสูงรฟ้า ลิฟต์แก้วพาเธอขึ้นไปยังชั้นส9ดวงตาของเธอกรอกไปมามองวิวกรุงเทพที่เหมือนเมืองในเทพนิยายตึกสูงหลนสะพานข้าแม่น้ำและแสงแดดที่สะท้อนกระจกระยิบระยับประตูลิฟต์เปิดออกเสียงส้นรองเท้าของเลขาสาวในกระโปรงดินสอพาเธอเข้าไปยังห้องประชุมกระจกเชรานั่งรอยอยู่แล้วพร้อมแฟ้มเอกสารบนโต๊ะผมอยากรู้แค่เรื่องเดียวเขาเริ่ม คุณพร้อมไหมที่จะก้าวออกจากโลกของไม้ถูพื้นแล้วเข้าสู่โลกของการแปลาการประชุมและความรับผิดชอบขวัญเรือนสบตาเขานิ่งก่อนตอบหนูพร้อมจะเรียนรู้ทุกอย่างคะ่ะถ้ามันสุจริตและไม่ทำร้ายใครเธอได้งานในวันนั้นเองตำแหน่งผู้ช่วยล่ามภาษาสเปนไทยเงินเดือนเริ่มต้นที่สามหมืบาทสำหรับใครบางคนน,นั่นอาจน้อยเกินไปแต่สำหรับขัญเดือนมันคือมากกว่าที่เธอเคยฝัน สัปดาห์แรกเธอเรียนรู้การใช้เครื่องถ่ายเอกสารการเขียนอีเมลอย่างเป็นทางการการจดบันทึกระหว่างประชุมและคำศัพท์เทคนิคในงานอสังหาริมทรัพย์เชอราเริ่มพาเธอไปประชุมด้วยทั้งในโรงแรมหรูริมเจ้าพระยาไปจนถึงรีสอร์ทระดับ5ดาวในหัวหินผู้คนมองเธออย่างสงสยัยแม่บ้านคนนี้คือใครแต่เมื่อเธอเริ่มแปลบทสนทนาระหว่างนักลงทุนสเปนกับผู้บริหารไทยอย่างราบรื่นไม่มีใครกล้าสงสัยอีก ในคือหนึ่งหลังประชุมเสร็จที่เชียงใหม่ขวัญเรือนนั่งอยู่บนระเบียงโรงแรมเธอมองท้องฟ้ายามค่ำดวงจันทร์ส่องเหนือดอยสุทเทพเงียบงนันเชอรอราเดินมาเงียบเงียบแล้วนั่งข้างเธอมือถือเบียร์ครึ่งขวดผมรู้ว่าคุณมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เขาพูดช้าๆไม่ใช่แค่ภาษามันเป็นอะไรที่ลึกกว่านั้นขวัญเรือนหัวราอแผ่วเบาวความจนคะมันเป็นเงาที่ตามหนูมาตลอด มันไม่ได้ตามคุณเข้าหันมาสบตามันแค่พยายามฉุดคุณกลับไปแล้วคุณก็สู้มันทุกวนันน้ำตาเธอคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัวเธอไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับเธอเลยไม่ใช่ด้วยน้ำเสียงที่จริงใจแบบนี้หลังจากคืนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างขวัญเรือนกับเชราเริ่มเปลี่ยนไปแม้จะไม่มีคำพูดชัดเจนไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวแต่ทุกครั้งที่เธอเดินเข้าห้องประชุมเชราจะหันมามองอย่างอบอุ่นเสมอ บ่ายวันหนึ่งขวัญเดือนได้รับจดหมายปิดผนึกบนโต๊ะทำงานของเธอในซองเป็นตั๋วเครื่องบินไปมาดริดพร้อมบัตรผ่านสัมมนาอาสังหาริมทรัพย์ระดับโลกและกระดาษโน้ตแผ่นเล็กเขียนว่าอยากให้คุณได้เห็นโลกที่คุณเคยฝันไว้เชอราเธออึ้งไม่เคยมีใครพาเธอขึ้นเครื่องบินไม่เคยมีใครคิดว่าแม่บ้านอย่างเธอจะมีที่ยืนในฮอล์สัมมนาระดับนานาชาติเธอวางจดหมายลงบนนอกแล้วหลับตายอยู่นานเสียงคำของแม่ชิโรซาโรโอดังก้องในใจ ขวัญเรือนลูกไม่ได้เกิดมาเพื่อก้มหน้าเสมอไปวันหนึ่งลูกจะเงยหน้าได้อย่างสง่างามจำไว้สนามบินชันเดอร์โกในเช้าหมอกหนาะขวัญเรือนก้าวลงจากเครื่องบินอย่างเงียบเชียบเธอสวมเสื้อโค้ทหนามือสั่นเล็กน้อยจากความหนาวเชอระเดินข้างเธอใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเบียนวินูออบารีสเขากระซิบเบาห่าเธอมองตึกสูงทรงโกธิกถนนหินเก่าและเสียงแตรรถเล็กๆที่จอแจทุกอย่างคือภาพที่เธอเคยเห็นจากหนังสือห้องสมุด นี่คืนหนึ่งหลังสมนาเธอและเชราเดินข้ามสะพานปงเดามือเธอเย็นเฉียบเขายื่นผ้าพ,พันคอของเขาให้ผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้เขาพูดช้าหาหะขวัญเรือนชะง,งักเธอไม่ตอบทันทีสายตาเธอมองแม่น้ำแซนที่สะท้อนแสงไฟแล้วคุณรู้จักตัวเองดีพอหรือยังเธอตอบกลับอย่างแผ่วเบาเชรราน,นิ่งไปก่อนจะหัวเราะเบาๆคุณไม่เหมือนใครเลยจริงๆเมื่อกลับถึงกรุงเทพทุกอย่างดูเหมือนเหมือนเดิม แต่ขวัญเดือนรู้ดีว่าบางอย่างในตัวเธอเปลี่ยนไปเธอก้าวเดินมั่นใจมากขึ้นสบตาผู้บริหารระดับสูงโดยไม่หวั่นเกรงข่าวลือเริ่มแพร่ในบริษัทบ้างก็ว่าขวัญเดือนเป็นญาติของเชราบ้างก็ว่าทั้งสองคบกันเงียบห่าเธอไม่สนใจเธอยังตื่นเช้าเหมือนเดิมยังช่วยแม่บ้านเก็บเอกสารเวลามีประชุมใหญ่และยังส่งเงินกลับไปที่สถานสงเคราะห์ทุกเดือนแต่ลึกในใจเธอเริ่มกลัวกลัวว่าเธอจะตกหลุมรักคนที่อยู่คนละโลก กลัวว่าอดีตจะย้อนกลับมาทำลายอนาคตและที่เธอไม่เคยพูดให้เชราฟังเลยคือเธอกำลังป่วยวันหนึ่งระหว่างการประชุมใหญ่ระดับภูมิภาคขวัญเรือนรู้สึกเวียนหัวมือเย็นเฉียบแต่เธอยังพยายามแปลบทสนทนาอย่างราบรื่นจนกระทั่งเธอหน้ามืดและลม้มลงต่อหน้าทุกคนเสียงโกล่าหลดังขึ้นเชรวิ่งมาประคองเธอน้ำเสียงเต็มไปด้วยความตระหนกขวัญขวัญเรือนได้ยินไหมเธอลืมตาขึ้นช้าชากระสิบเบา,เบา อย่าบอกใครนะคะหนูแค่พักผ่อนไม่พอแต่ในมือของเธอเธอกำกระดาษผลตรวจจากโรงพยาบาลไว้แน่นโรคเลือดจางชนิดหายากหากไม่รักษาต่อเนื่องจะเกิดอาการอ่อนเพลียเรื้อรังและอาจหัวใจวายเฉียบพลันได้เชอรัพาเธอไปโรงพยาบาลส่วนตัวตรวจร่างกายอย่างละเอียดและในที่สุดก็รู้ความจริงทั้งหมดเขานิ่งเงียบอยู่ข้างเตียงของเธอครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าทำไมคุณไม่บอกผมเพราะมันไม่เกี่ยวกับงานเธอตอบเบาๆ และพระหนูไม่อยากเป็นภาระเชอราจับมือเธอแน่นคุณไม่ใช่ภาระคุณคือแรงบันดาลใจคุณทําให้ผมเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆในชีวิตที่ผมเคยมองข้ามน้ําตาของขวัญเรือนไหลเงียบๆเ,เธอไม่เคยคิดว่าผู้ชายระดับเขาจะพูดคําแบบนี้กับผู้หญิงที่ถือทังน้ํามาก่อนหลังจากวันนั้นเชอราตัดสินใจใช้ทุนส่วนตัวในการสนับสนุนค่ารักษาทั้งหมดของขวัญเรือนเธอได้รับการดูแลจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งการรักษาทางยาการปรับโภชนาการและการพักฟื้นอย่างใกล้ชิด แต่ขวัญเรือนไม่เคยเอ่ยปากขออะไรเธอรู้ว่าทุกบาทคือสิ่งมีค่าและเธอก็ไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแปดเปื้อนได้คำว่าบุญคุณวันหนึ่งระหว่างที่เธอนั่งอ่านหนังสือภาษาสเปนบนเตียงเชราก็วางกล่องเล็กๆไว้บนโต๊ะข้างเตียงของขวัญอะไรคะเธอถามพลางเลิกคิว้วลองเปิดดูสิเขาตอบเรียบหา,หาหในกล่องนั้นเป็นหนังสือปกหนังเก่าฉบับต้นฉบับของดอนคีโฮเทภาษาสเปนแท้จากศตวรรษที่สิบเก้า ผมซื้อมาจากร้านหนังสือเก่าที่บาร์เซลโลนาเชราพูดต่อผมไม่เคยเข้าใจว่าทำไมคนยากจนถึงมีความฝันจนผมได้รู้จักคุณความใกล้ชิดของทั้งสองคนนั้นแทบไม่ต้องมีคำพูดอธิบายทุกสายตาในออฟฟิศรู้ดีแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรวันหนึ่งขวัญเรือนตัดสินใจเอ่ยปากถามตรงหาหะคุณเชราถ้าวันหนึ่งหนูไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วคุณจะเสียใจไหมคะเขาหันมามองเธอช้าช้าแล้วตอบว่าผมไม่เสียใจที่คุณจากไป แต่ผมจะเสียใจถ้าผมไม่ได้บอกคุณว่าผมรักคุณขวัญเรือนิ่งอึ้งดวงตาเธอสันไหวแต่หนูไม่ใช่ผู้หญิงที่ควรอยู่เคียงข้างคุณนะคะหนูไม่มีอะไรเลยไม่ได้เรียนสูงไม่มีบ้านไม่มีพ่อแม่คุณมีหัวใจที่เข้มแข็งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมานั่นแหละที่ผมต้องการหลังจากรักษาตัวจนดีขึ้นขวัญเรือนขออนุญาตลาง,งานชั่วคราวเธอบอกกับเชราว,ว่าอยากกลับไปที่สถานสงเคราะห์ที่เชียงรายเพื่อขึ้นแสงแดดให้ต้นไม้ต้นเล็กๆที่กำลังเติบโต เขาไม่ห้ามกลับสนับสนุนเธอโดยให้ทุนสนับสนุนการซื้อหนังสือเรียนภาษาสเปนหลายสิบชุดและติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้กับเด็กๆในบ้านเด็กหญิงเมื่อขวัญเรือนมาถึงเชียงรายเด็กๆวิ่งกรูกันเข้ามากอดเธอแม่ชิโรซาริโอยิ้มด้วยน้ำตาลูกกลับมาแล้วขวัญเรือนลูกไม่ได้เป็นแค่แม่บ้านอีกต่อไปลูกคือแรงบันดาลใจของพวกเขาเธอมองเด็กหญิงคนหนึ่งที่กอดหนังสือแงวพรินซิพิโตไว้แน่นและน้ำตาเธอก็ไหลช้าๆอย่างไม่รู้ตัว สามเดือนผ่านไปขวัญเรือนกลับมาทํางานที่กรุงเทพเธอดูสดใสกว่าเดิมและเต็มไปด้วยพลังในเช้าวันหนึ่งเชอราพาเธอไปอยังห้องประชุมเล็กๆที่เขาเพิ่งจัดขึ้นใหม่มีเพียงกระดานไว้บอร์ดโตะไม้เรียบๆและแสงแดดอ่อนๆจากกระจกบานใหญ่ที่นี่จะเป็นห้องเรียนภาษาสเปนสําหรับเด็กได้โอกาสเขายิ้มและคุณจะเป็นครูคนแรกขวัญเรือนตกใจคุณหมายความว่ามันเป็นโครงการที่เราจะทําร่วมกันไม่ใช่เพื่อธุรกิจไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงแต่เพื่อสร้างโลกที่เราทั้งคู่เคยฝันถึง เธอมองเข้าไปในดวงตาเขาแล้วพยักหน้าเบาหาหเพราะคนที่เคยก้มหน้าถูพื้นก็สามารถอยู่ในห้องเรียนเพราะคนที่พูดภาษาของคนอื่นได้อาจสอนใจทั้งโลกได้ในภาษาของตัวเองห้องเรียนภาษาสเปนเล็กๆใจกลางกรุงเทพที่เธอกับเชราร่วมกันสร้างเริ่มมีเด็กๆสนใจมาเรียนหลายสิบคนต่อสัปดาห์ในวันหนึ่งเด็กชายชื่อต้อนน้ำยกมือถามกลางคาบเรียนครูครับถ้าผมพูดได้หลายภาษาแล้วมันจะทำให้ผมรวยไหมครับ ขวัญเดินนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะเดินไปหน้าเด็กชายแล้วนั่งลงคุกเข่าระดับเดียวกันมันอาจจะไม่ทําให้หนูรวยทันทีแต่ภาษาจะเปิดประตูให้หนูได้รู้จักโลกใบอื่นแล้ววันหนึ่งโลกจะตอบแทนหนูด้วยสิ่งที่หนูไม่เคยคาดคิดเลยเธอพูดพร้อมรอยยิ้มแต่ลึกในใจของเธอเองเริ่มตั้งคําถามเรากําลังสอนความฝันให้เด็กๆหรือเรากําลังหลอกให้พวกเขาคิดว่าโลกนียุติธรรม หลังจากโครงการห้องเรียนเพื่อสังคมของเธอได้รับความสนใจจากสื่อท้องถิ่นก็เริ่มมีนักข่าวบางคนมาขอสัมภาษณ์และหนึ่งในนั้นคือวรดานักข่าวสาวสายลึกจากแมกกาซีนชื่อดังดิฉันได้ยินมาว่าคุณเคยเป็นแม่บ้านในห้างมาก่อนและมีข่าวหรือว่าคุณมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับคุณเชราจะสะดวกตอบไหมคะขวัญเรือน,นิ่งมุมปากกระตุกเล็กน้อยเธอไม่ได้โกรธเธอแค่ผิดหวังดิฉันไม่เคยรู้สึกอายกับอดีตค่ะเพราะนั่นคือสิ่งที่ทําให้ดิฉันมาถึงจุดนี้ และถ้าการมีคนรักที่เคารพในความพยายามของดิฉันเป็นสิ่งผิดดิฉันขอให้คุณลองย้อนกลับไปมองว่าใครควรเป็นฝ่ายถูกตั้งคำถามจริงๆบทสัมภาษณ์นั้นกลายเป็นไวรัลทั้งเสียงชื่นชมและเสียงดูถูกทั้งผู้ที่เห็นค่าและผู้ที่เหยียดเพียงพระต้นกำเนิดไม่กี่วันถัดมามีการส่งจดหมายร้องเรียนมาถึงเชราโดยตรงจากบรรดาผู้ถือหุ้นเก่าแก่ในเครืออสังหาริมทรัพย์ ภาพลักษณ์ขององค์กรเริ่มแปรปรวนเพราะการเปิดรับคนจนสู่แวดแวงบริหารเราควรทบทวนความสัมพันธ์ส่วนตัวของคุณกับบุคลากรบางคนแม้จะไม่ได้เอ่ยนามขวัญเรือนโดยตรงแต่ทุกคนรู้ว่าหมายถึงใครเชิญระวังจดหมายนั้นลงบนโต๊ะก่อนจะลุกขึ้นและเดินเข้าไปในห้องเรียนภาษาสเปนของขวัญเรือนอย่างเงียบหาหะโลกนี้ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เลยนะเขาพูดเบาหาหะ ขวัญเรือนหันมามองดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ไม่ถอดใจก็ไม่เป็นไรค่ะเราจะไม่เปลี่ยนโลกครั้งไปได้ในวันเดียวแต่ถ้าเรารักษาแสงของเด็กๆเ,เหล่านี้ไว้ได้แค่นั้นหนูก็ไม่เสียใจยคืนนั้นเชอราเรียบประชุมบอร์ดบริหารเขาสวมสูทสีดำผูกไทยอย่างเรียบร้อยก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นถ้าพวกคุณคิดว่าผมควรเลือกระหว่างผลกำไรกับศักดิ์ศรีของผู้หญิงที่ผมรักผมขอเลือกเธอ และถ้าคุณคิดว่าคนอย่างขันเรือนไม่คู่ควรกับตำแหน่งใดในบริษัทนี้ผมจะตั้งบริษัทใหม่ที่เชื่อในคุณค่าของความพยายามไม่ใช่แค่วงประกูลความเงียบปกคลุมทั้งห้องประชุมชายที่เคยถูกมองว่าเย็นชากับกล้าพูดอย่างร้อนแรงเพียงเพราะเขาเชื่อในผู้หญิงคนหนึ่งและวันรุ่งขึ้นเขาลาออกจากบอร์ดบริหารของกลุ่มอสังหาเดิมเพราะประกาศเปิดตัวลูมิเยกกราเทโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อสังคมที่บริหารโดยทีมงานหลากหลายชนชั้น ขวัญเรือนคือหนึ่งในบอร์ดบริหารชุดแรกเธอไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินทองแต่เธอมีภาษาที่เข้าใจหัวใจคนและตอนนี้เธอกำลังสร้างอนาคตที่มีที่ยืนให้ทุกคนภายในออฟฟิศแห่งใหม่ขวัญเรือนไม่ได้นั่งในห้องกระจกหรูไม่มีเลขาส่วนตัวไม่มีโตะไม้สักแต่เธอมีไว้บอร์ดเก่าๆก,กองเอกสารสมัครงานจากคนที่ไม่มีปริญญาและปากกาสีแดงที่เขียนว่าให้โอกาสก่อนตัดสิน เธอใช้เวลาวันละหลายชั่วโมงสัมภาษณ์ผู้สมัครส่วนใหญ่ที่เคยถูกปฏิเสธจากบริษัทอื่นบางคนเป็นอดีตพนักงานทำความสะอาดคนขายของริมถนนหรือแม้แต่เด็กวัดที่ไม่มีบัตรประชาชนหนึ่งในนั้นคืออานอน์ชายวัยสามสิบผู้เคยต้องคดีลักเล็กขโมยน้อยในอดีตแต่วันนี้เขากลับมาพร้อมใบรับรองจบข้อซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานผมไม่อยากเป็นคนเลวอีกแล้วครับผมแค่อยากมีงานสุจริตแต่ไม่มีใครเปิดประตูให้ผมเลย ขวัญเดือนพยักหน้าก่อนพูดเรียบหาหถ้าคุณสัญญาว่าจะไม่ปิดประตูให้ใครคนอื่นที่เคยเดินทางแบบคุณเราจะเริ่มต้นกันพรุ่งนี้หนึ่งปีหลังเปิดบริษัทลูมเยกราเทสกลายเป็นกรณีศึกษาระดับประเทศว่าบริษัทที่ไม่ใช้เกณฑ์ใบปร,ริญญาในการคัดเลือกพนักงานสามารถทำกำไรและสร้างคุณค่าทางสังคมได้พร้อมกันมีข่าวจากสื่อต่างประเทศตีพิมพ์ชื่อเธอไว้ในบทความหัวข้อ The Made Who Change the Thai Corporate Landscape แต่ขวัญเรือนยังคงถ่อมตัวเธอปฏิเสธรางวันหลายรายการและยังนั่งกินข้าวแกงกับพนักงานในโรงอาหารทุกวันเชอราที่เคยเป็นเจ้าของตึกกระฟ้ากลับใช้เวลาไปกับการปลูกต้นไม้หน้าสำนักงานใหม่สวมหมวกฟางและขุดดินอย่างมีความสุขผมเคยสร้างตึกที่ไม่มีรากเขาพูดกับขวัญเรือนตอนนี้ผมอยากปลูกอะไรที่มันอยู่ได้ยาวนานโดยไม่ต้องมีชื่อของผมติดอยู่บนป้ายวันหนึ่งสถานสงเคราะห์เด็กหญิงที่เชียงรายโทรมาหาขวัญเรือนด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ ขัญเรือนลูกต้องกลับมาเร็วที่สุดแม่ชีโรซาริโอป่วยหนะักเธอรีบเดินทางกลับเชียงรายทันทีเมื่อไปถึงแม่ชีโรซาริโออยู่บนเตียงไม้เก่า่ามกลางแสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้หญิงชาราที่ยืนเคียงขันเรือนมาตลอดกำลังหมดแรงในวาระสุดท้ายลูกได้ทำสิ่งที่แม่ชีไม่เคยกล้าฝันเลยไม่ใช่แค่เรียนเก่งแต่ลูกได้เปลี่ยนชีวิตคนอื่นจำไว,นะว้นะขขัญเรือนความรู้คือแสงสว่างแต่หัวใจที่กรุณาคือแสงที่ไม่มีวันดับ น้ำตาของขวัญเดือนไหลเงียบๆขณะที่มือของแม่ชีค่อยๆเย,ย็นลงเธอก้มลงกราบช้าๆและกระซิบคำสุดท้ายหนูจะไม่หยุดสัญญาค่ะหลังจากกลับจากงานศพขวัญเดือนตัดสินใจเปลี่ยนห้องประชุมใหญ่ของสำนักงานใหญ่ให้กลายเป็นห้องเรียนเอองเจลีนเพื่อสอนภาษาฟรีให้กับแรงงานข้ามชาติและผู้ลีภ้ภัยไม่มีใครคัดกรองพาสปอร์ตไม่มีใครถามว่าคุณมาจากไหนมีเพียงคำถามเดียวคุณอยากเรียนไหม เด็กหญิงพม่าอายุ9ก้าขวบเริ่มเขียนโอหลอได้เป็นครั้งแรกแรงงานก่อสร้างจากลาวสามารถพูดว่ามาเชสกราเซียสขณะยกอิดและทุกเช้าก่อนเข้าเรียนขวนเรือนจะเดินเข้าไปในห้องเงียบหาหะจุดเทียนเล่มเล็กหน้ารูปแม่ชีโรซาริโอและพูดคำเดิมทุกวันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่คนที่เคยถูกลืม ในคืนฝนตกหนักขวัญเรือนกลับถึงบ้านพร้อมแฟ้มเอกสารจากศูนย์ภาษาสำหรับแรงงานเธอเดินผ่านหน้าห้องปรษณีของคอนโดพนักงานและพบจดหมายแปลกๆที่ไม่ระบุชื่อผู้ส่งเมื่อเปิดอ่านเนื้อความข้างในมีเพียงแผ่นกระดาษ A4 เขียนด้วยลายมือบิดเบี้ยวว่าคนอย่างเธอไม่มีวันเป็นเจ้าของเวทีนี้ได้หรอกจำที่มาของตัวเองไว้ให้ดีด้านล่างแนบรูปถ่ายเขาดำของขวัญเรือนในชุดแม่บ้านเมื่อหลายปีก่อนยืนอยู่มุมห้างหัวโนและรองเท้าขาด เธอรู้สึกเย็นว่าไปทั้งร่างเสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่างเหมือนกลายเป็นเสียงกระซิบดูถูกซ้ำหาหา่าอย่าลืมว่าเธอคือใครอย่าลืมว่าเธอมาจากไหนเช้าวันรุ่งขึ้นขวัญเดือนนำจดหมายนั้นไปให้เชราเขานิ่งเงียบอยู่พักใหญ่ก่อนพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำนี่ไม่ใช่คำขู่ธรรมดามันคือการพยายามทำลายศรัทธาของคุณขวัญเรือนพยักหน้าเธอไม่ได้กลัวแต่เธอรู้ดีว่ากำแพงที่เธอพยายามทลายมันไม่ได้แค่ทำจากอิฐมันทำจากอคติหลายชั่วอายุคน เธอคิดจะลาออกหนูไม่อยากให้ภาพลักษณ์บริษัทพังเพราะอดีตของหนูเช่อราตโกนเสียงดังครั้งแรกในชีวิตพอได้แล้วอย่าทำลายสิ่งที่คุณสร้างมาด้วยมือคุณเองถ้าเราละทิ้งสิ่งที่เชื่องั้นเราคือใครข่าวลือเริ่มกระจายออกไปมีคนขุดคุยเรื่องราวของขวัญเรือในโซเชียลว่าครั้งหนึ่งเธอเคยหยิบเศษเงินลูกค้าในห้างทั้งที่จริงเป็นเงินตกจากพื้นและเธอนำส่งให้แผนกประชาสัมพันธ์ คลิปถูกตัดต่อแบบเสียหายคำว่าแม่บ้านหน้าเนียนกลายเป็นคำติดเทรนบนเอก็กทวิตเตอร์มีแม้แต่รายการทีวีสายข่าวบันเทิงเชิญคนอ้างว่าเคยรู้จักเธอสมัยอยู่ในสถานสงเคราะห์และพูดจาเสียดสีว่าเธอหลอกโลกเก่งขวัญเรือนไม่ได้ร้องไห้แต่นี่คือหนึ่งเธอเดินขึ้นไปชั้นดาดฟ้าของตึกสำนักงานใหญ่มองกรุงเทพที่หลับไหลและพูดกับตัวเองบางทีแสงสว่างอาจไม่พอหรอกถ้าโลกมันชอบความมืด หลังจากหายตัวไปสามว,วันขวัญเรือนไม่มาทำงานไม่มีใครติดต่อได้โทรศัพท์ปิดเชราจแจ้งความและออกประกาศตามหากระทั่งวันที่สี่เขาพบเธอนั่งอยู่ที่เชียงรายหน้าบ้านเด็กหญิงบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิมเธอกำลังสอนเด็กๆอ่านเอลพรินซิพิโอย่างสงบหนูแค่ต้องการกลับมาจำให้ได้ว่าทำไมถึงเริ่มเชรานั่งลงข้างเธอแล้วพูดด้วยเสียงที่อ่อนแรงงั้นเราจะเริ่มกันอีกครั้งไม่ใช่เพื่อบริษัทไม่ใช่เพื่อโลก แต่เพื่อเด็กคนหนึ่งที่เคยถูกมองว่าไร้ค่าและยังลุกขึ้นมาสู้ทุกวันขวัญเรือนหันมาสบตาเขาน้ำตาไหลเงียบหาหาหนูพร้อมกลับไปแล้วค่ะขวัญเรือนกลับเข้าสำนักงานในวันจันทร์ไม่มีใครพูดอะไรไม่มีเสียงปรบมือแต่ทุกคนยืนขึ้นและโคง้งศีรษะเบาๆขณะเธอเดินผ่านพนักงานแม่บ้านรุ่นใหม่คนหนึ่งเอื้อมมือมาจับแขนเธอ ขอบคุณนะคะถ้าไม่มีคุณหนูคงไม่กล้าย,ยื่นใบสมัครที่นี่เลยขวัญเรือนยิ้มและพูดคำเดียวเดินต่อไปนะลูกถึงแม้จะไม่มีใครมองเห็นก็ตามในการประชุมใหญ่ประจำปีมีชายสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้าห้องประชุมโดยไม่ลงทะเบียนเขาคือนายสรชัยเจ้าของที่ดินรายใหญ่ที่เคยขายกรรมสิทธิ์ให้เชราตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเขาไม่เคยมาเยี่ยมบริษัทเลยแต่วันนี้เขาขอขึ้นพูด ตอนผมขายที่ดินให้บริษัทนี้ผมคิดว่าผมแค่ขายที่ให้เศรษฐีฝรัง่งแต่วันนี้ผมเห็นแม่บ้านคนหนึ่งสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาด้วยมือเปล่าและหัวใจผมเลยอยากขอบคุณไม่ใช่ในฐานะผู้ถือหุ้นแต่ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่เคยเฝ้าดูคนจนถูกเหยียบมาโดยตลอดเธอเงียบไปนานแล้วค้อมสีสษะให้เขาน้ำตารื้นหนึ่งสัปดาห์ต่อมาขวัญเรือนได้รับกล่องไม้เก่าใบหนึ่งจากสถานสงเคราะห์เชียงราย ภายในมีสมุดบันทึกของแม่ชีโรซาริโอหน้าสุดท้ายของสมุดมีตัวอักษรเผวเบาเขียนด้วยหมึกจางหาหะขวัญเรือนหากลูกยังอ่านถึงบรรทัดนี้แสดงว่าลูกยังยืนอยู่อย่าเสียเวลาอธิบายให้โลกเข้าใจคนที่มันไม่อยากเข้าใจแต่จงใช้ชีวิตให้เป็นคำอธิบายเพราะพระเจ้าจะส่งคนแบบลูกมาไม่บ่อยอย่าปล่อยให้เสียงของโลกปิดเสียงของหัวใจลูกเอง เธอหลับตาน้ำตาไหลรินมือสั่นเล็กน้อยก่อนจะลุกขึ้นยืนตรงสะพายกระเป๋าผ้าและก้าวออกจากห้องตีต่อมาตึกสีขาวเล็กๆก,กลางย่านประชาราถูกเปิดเป็นสถาบันภาษาขวัญเรือนไม่มีเกียรติยศไม่มีพิธีใหญ่โตไม่มีผู้อุปถรัรมม์ระดับรัฐแต่มีคนเข้าแถวรอสมัครเรียนแม่บ้านเด็กวินพ่อค้าหาเปรเด็กชายไรสัญชาติแรงงานข้ามชาติและแม้แต่เด็กมุสลิมจากปัตานีเธอระยืนอยู่มุมหนึ่งเงียบไม่ถือกล้องไม่พูดอะไร เขาเพียงมองหญิงสาวตรงเวทีเล็กที่ครั้งหนึ่งเคยก้มหน้าขัดพื้นในห้างแต่วันนี้เธอกำลังพูดกับโลกด้วยสายตาเปล่งแสงภาษาคือสะพานและคนอย่างพวกเราคือคนที่สร้างสะพานถึงเราจะไม่มีตึกใหญ่แต่เราจะมีประตูประตูให้ทุกคนเข้าไปมีสิทธิ์ในชีวิตที่พวกเขาฝันถึงเสียงปรบมือไม่ดังมากแต่ทุกคู่มือในห้องนั้นสั่นด้วยความจริงใจบทส่งท้าย แม่บ้านที่โลกจำชื่อไม่ได้หลายปีต่อมาบทความจากนิตยสารนานาชาติระบุชื่อขวัญเรือนในหมวด100สตรีผู้เปลี่ยนแปลงโลกโดยไม่ใช้อำนาจแต่ในประเทศไทยไม่มีใครจดจำชื่อเธอในข่าวดาราไม่มีใครพูดถึงเธอในงานสังคมไม่มีการตั้งรูปปั้นหรืออาคารอนุสร์แต่ทุกครั้งที่เด็กคนหนึ่งได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ ทุกครั้งที่แรงงานคนหนึ่งสามารถเจรจาสัญญาด้วยภาษาของตัวเองทุกครั้งที่เด็กหญิงคนหนึ่งกล้ายืนพูดกลางเวทีโดยไม่ไอายฐานะชื่อของขวัญเรือนก็ดังก้องอยู่ในความเงียบเหล่านั้นเพราะบางคนเกิดมาไม่ใช่เพื่อให้โลกจำแต่เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคนที่โลกเคยลืม